ถ้าวันหนึ่ง แม่ของคนที่คุณรักยื่นเงินแสนให้คุณพร้อมพูดคำดูถูกต่อหน้า คุณจะเลือกอะไรเงินหรือศักดิ์ศรี แต่ผู้หญิงคนนี้เธอเลือกทางที่ไม่มีใครคาดคิด และคำตอบของเธอกลับเปลี่ยนชีวิตของทุกคนไปตลอดกาล เรื่องราวที่เริ่มจากคำดูถูกแต่จบลงด้วยความจริงที่ไม่มีใครเตรียมใจไว้ได้แสงแดดยามบ่ายลอดผ่านหน้าต่างไม้ กลิ่นดอกมะลิลอยอ่อนๆอยู่ในอากาศ ฉันยืนอยู่ตรงนั้นมือสั่นนิดๆหัวใจเต้นแรงจนแทบได้ยินเสียงตัวเอง แม่ของแฟนฉันนั่งอยู่บนโซฟาหนังสีครีม ท่าทางของเธอดูภูมิฐานแต่แฝงด้วยความเย็นชา ในมือของเธอมีซองสีทอง เงินหนึ่งแสนบาทวางอยู่ข้างใน นี่คือสิ่งที่เธอควรได้รับเธอกล่าว เสียงของเธอนิ่งแต่เฉียบคมเหมือนใบมีด ฉันมองเงินก้อนนั้น รู้สึกได้ถึงกลิ่นกระดาษใหม่ผสมกับกลิ่นน้ำหอมราคาแพง แสงจากหน้าต่างสะท้อนบนแหวนทองที่นิ้วของเธอ มันแสบตาแต่ฉันไม่ละสายตา เธอยกคิ้วขึ้นเล็กน้อย รอยยิ้มที่มุมปากดูเหมือนจะเยาะเย้ย คนอย่างเธอคงไม่ได้มีโอกาสดีๆแบบนี้บ่อยนักสินะ คำพูดนั้นแทงลึกเข้ามาในใจ เหมือนเข็มที่เย็นเฉียบปักลงกลางอก ฉันสูดลมหายใจลึก อากาศในห้องเหมือนหนักขึ้นทุกวินาที มือของฉันแตะที่ซองทองนั้นเบาๆ ปลายนิ้วสัมผัสถึงความเรียบของกระดาษและความเย็นจากโลหะของโต๊ะไม้ สายตาของเธอจ้องมา รอให้ฉันตอบ ในหัวฉันมีเสียงมากมายปะทะกัน แต่ริมฝีปากกลับยกขึ้นเป็นรอยยิ้มบางๆ เสียงหัวใจของฉันเต้นแรงขึ้น จนเหมือนจะกลบเสียงลมหายใจของทุกคนในห้อง ฉันมองเข้าไปในดวงตาของเธอ เห็นเงาของตัวเองสะท้อนกลับมาในนั้น รอยยิ้มของฉันไม่ใช่เพราะดีใจ แต่เพราะฉันรู้แล้วว่าสิ่งที่เธอพูดออกมานั้น ไม่สามารถทำให้ฉันรู้สึกต่ำต้อยได้อีกต่อไป เสียงลมเบาๆจากเครื่องปรับอากาศดังขึ้น แต่ในอกฉันกลับร้อนวาบเหมือนไฟกำลังลุก ฉันยืดตัวขึ้นตรง สบตากับแม่ของเขาอย่างไม่หลบเลี่ยง เงินจำนวนนี้มีค่ามากค่ะฉันพูดด้วยเสียงนิ่ง แต่มันไม่สามารถซื้อความเคารพหรือความรักได้ รอยยิ้มของเธอค่อยๆหายไปจากใบหน้า นิ้วมือที่เคยถือซองเงินแน่นเริ่มสั่นเล็กน้อย บรรยากาศในห้องเงียบงัน มีเพียงเสียงนาฬิกาเดินช้าๆบนผนัง แสงอาทิตย์จากหน้าต่างเริ่มจางลง แต่ประกายในดวงตาของฉันกลับสว่างกว่าที่เคย ฉันไม่ได้มาหาผลประโยชน์จากใคร เสียงของฉันชัดและมั่นคง ฉันรักลูกชายของคุณเพราะเขาเป็นคนดี ไม่ใช่เพราะสิ่งที่เขามี แม่ของเขาชะงัก เหมือนคำพูดของฉันกระแทกเข้าไปในใจ แฟนของฉันที่ยืนเงียบมานาน ขยับเข้ามาใกล้มือของเขาแตะไหล่ฉันเบาๆแม่ครับพอเถอะครับ เสียงของเขาสั่นแต่จริงใจ แม่ของเขาหันไปมองลูกชาย แววตานั้นสับสนระหว่างความโกรธกับความเสียใจ ฉันหันกลับไปมองซองเงิน และวางมันกลับลงบนโต๊ะอย่างช้าๆ เสียงกระดาษสัมผัสกับไม้ ดังขึ้นเบาๆแต่กลับชัดเจนในความเงียบ หัวใจของฉันเต้นแรง แต่ภายในกลับรู้สึกสงบ ฉันยิ้มอีกครั้ง เงินของคุณมีค่ามากค่ะแต่ศักดิ์ศรีของฉันมีค่ากว่า แม่ของเขามองหน้าฉันนิ่ง ไม่มีคำพูดใดหลุดออกมาจากริมฝีปาก รอยย่นบนหน้าผากของเธอลดลงเล็กน้อย เหมือนกำลังครุ่นคิดอะไรบางอย่าง สายตาของเราประสานกัน ระหว่างความเย็นชาและความอบอุ่นที่เริ่มก่อตัวขึ้น เสียงนกจากนอกบ้านแว่วเข้ามา ลมหายใจของทุกคนเริ่มเบาขึ้น แต่ความรู้สึกในอากาศกลับเปลี่ยนไป ไม่ใช่ความเกลียดชังอีกต่อไป แม่ของเขาเอนหลังพิงพนักโซฟา มือวางลงบนตักอย่างอ่อนแรง เธอกล้าดีนี่ น้ำเสียงของเธอเบาแต่แฝงด้วยความหมายลึก ฉันก้มศีรษะเล็กน้อย ฉันแค่พูดในสิ่งที่หัวใจของฉันเชื่อค่ะ เธอหลับตาแผ่วเบา เหมือนกำลังคิดถึงบางสิ่งที่อยู่ในอดีต แฟนของฉันหันมามองฉัน สายตาเต็มไปด้วยความภูมิใจและซาบซึ้ง เวลาผ่านไปเพียงไม่กี่นาที แต่ทุกวินาทีเหมือนยาวนานกว่าชีวิตทั้งชีวิต เธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง แววตาที่เคยมองฉันด้วยความดูถูกกลับอ่อนโยน เธอยื่นมือมาหาฉัน นิ่งเงียบอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดเสียงเบา บางทีฉันอาจจะตัดสินเธอเร็วเกินไป หัวใจของฉันสั่นไหว ไม่ใช่เพราะความกลัวแต่เพราะความเข้าใจเริ่มก่อตัวขึ้น ฉันมองหน้าผู้หญิงตรงหน้า คนที่ครั้งหนึ่งฉันคิดว่าไม่มีวันยอมรับฉัน แต่ในแววตานั้นตอนนี้ ฉันเห็นบางอย่างที่แตกต่างออกไป ความยอมรับเล็กน้อยที่กำลังงอกงามอยู่ในความเงียบ และในขณะนั้นเอง ฉันรู้ว่าความกล้าของคำพูดหนึ่งประโยค อาจเปลี่ยนหัวใจของใครบางคนได้ตลอดไปสายลมจากภายนอกพัดผ่านม่านบางเบา แสงอาทิตย์สาดเข้ามาในห้องอีกครั้ง อบอุ่นและนุ่มนวลกว่าเดิม กลิ่นชาเขียวที่แม่ของเขาวางไว้บนโต๊ะลอยขึ้นมา ฉันมองถ้วยชานั้นเห็นไอร้อนลอยวนอย่างเงียบงัน แม่ของเขายังคงจ้องฉัน แต่ครั้งนี้ไม่มีแววดูถูกในสายตา มีเพียงความสงสัยและบางสิ่งที่คล้ายกับความอบอุ่น เธอเรียนจบอะไรมา เธอถาม น้ำเสียงไม่ได้แข็งกระด้างอีกต่อไป บริหารธุรกิจค่ะ ฉันตอบ ฉันทำงานมาตลอดไม่เคยขอเงินใครเลย เธอพยักหน้าเบาๆ นิ้วมือแตะที่ขอบถ้วยชาก่อนจะยกขึ้นจิบเล็กน้อย ฉันแค่กลัวว่าเขาจะลำบาก เธอกล่าว สายตาเหม่อมองออกไปนอกหน้าต่าง แม่คนหนึ่งย่อมอยากให้ลูกชายมีชีวิตที่มั่นคง ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องเหนื่อย ฉันฟังทุกคำ หัวใจค่อยๆคลายความแข็งแกร่งลง กลายเป็นความเข้าใจ ฉันเข้าใจค่ะฉันพูดเบาๆฉันเองก็อยากให้เขามีชีวิตที่ดี และฉันจะทำให้ดีที่สุดเพื่ออยู่ข้างเขา เธอหันมามองฉันอีกครั้ง รอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นที่มุมปาก มันไม่ใช่รอยยิ้มแห่งชัยชนะ แต่เป็นรอยยิ้มของการยอมรับ แฟนของฉันมองภาพนั้นด้วยสายตาอบอุ่น มือของเขากำแน่นอยู่ข้างตัวเหมือนกำลังกลั้นน้ำตา แม่ครับเขาเรียกเบาๆขอบคุณนะครับที่เปิดใจ แม่ของเขาหันไปสบตากับลูกชาย สีหน้าที่เคยเข้มงวดกลับอ่อนโยนลงจนฉันแทบจำไม่ได้ เธอหันมาหาฉันอีกครั้ง แล้วเอ่ยช้าๆด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลกว่าที่เคยได้ยิน เธอชื่ออะไรนะ ฉันยิ้ม น้ำหนึ่งค่ะ ชื่อเพราะดี เธอยิ้มตอบฉันจำไว้แล้วในตอนนั้นบรรยากาศที่เคยตึงเครียด กลับกลายเป็นความเงียบที่สงบ ราวกับทุกคำพูดที่ค้างคาได้ถูกลบหายไป เสียงนกนอกบ้านยังคงร้อง แสงแดดยามบ่ายสะท้อนผ่านถ้วยชา เหมือนประกายของการเริ่มต้นใหม่ ฉันมองหน้าแม่ของเขาอีกครั้ง เห็นรอยย่นที่มุมตาซึ่งฉันไม่เคยสังเกตมาก่อน มันไม่ใช่สัญลักษณ์ของความเข้มงวด แต่มันคือร่องรอยของความเหนื่อยล้า ของผู้หญิงคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตปกป้องคนที่เธอรัก หัวใจของฉันอบอุ่นขึ้น ในที่สุดฉันก็เข้าใจว่า บางครั้งความเกลียดชังไม่ได้เกิดจากความชั่วร้าย แต่มันเกิดจากความกลัว และความกล้านั้นเอง ที่ทำให้เรามองเห็นความจริงของอีกฝ่าย แม่ของเขาวางถ้วยชา แล้วลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆเธอก้าวเข้ามาใกล้ฉัน มือของเธอยื่นออกมา สัมผัสนั้นอุ่นและจริงใจ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของเรา หัวใจของฉันเต้นแรง ดวงตาร้อนเผาน้ำตาคลอเบ้า แต่ฉันพยายามยิ้มไว้ แฟนของฉันยิ้มกว้าง เขาก้าวเข้ามาโอบฉันไว้แน่น เสียงหัวเราะของเขาแผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยความโล่งใจ ฉันเงยหน้ามองเขา แล้วมองไปยังแม่ของเขาอีกครั้ง เธอยืนอยู่ตรงนั้นแววตาอ่อนโยนกว่าเดิม แต่ในขณะนั้นเอง เสียงโทรศัพท์ของเธอดังขึ้น หน้าจอแสดงชื่อของใครบางคน ชื่อที่ทำให้เธอชะงักไปครู่หนึ่ง เธอมองหน้าฉัน แล้วสีหน้าของเธอก็เปลี่ยนไปทันที ความเงียบที่อบอุ่นเมื่อครู่ แปรเปลี่ยนเป็นความตึงเครียดอีกครั้ง แสงแดดที่เคยส่องเข้ามาดูอบอุ่น กลับกลายเป็นแสงจ้าเย็นเฉียบ เสียงนกเงียบหาย มีเพียงเสียงหัวใจของฉันที่เต้นถี่ขึ้น ขอโทษนะเธอกล่าวเบาๆ ก่อนจะเดินออกจากห้องพร้อมโทรศัพท์ในมือ ฉันมองตาม ไม่รู้ว่าปลายสายคือใคร แต่ในแววตาของเธอเมื่อครู่ มีบางอย่างที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน ความกลัว หรืออาจจะเป็นความลับบางอย่างที่ยังไม่ถูกเปิดเผยฉันยืนนิ่งอยู่กับที่ ความสงสัยไหลผ่านในหัวเหมือนน้ำปั่นวน เสียงเท้าของเธอค่อยๆห่างออกไป จนเหลือเพียงความเงียบในบ้านที่เคยอบอุ่น แฟนของฉันมองประตูที่ปิดลง สีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสับสน แม่ดูแปลกไปนะเขาพึมพำเบาๆฉันหันไปมองเขา ใครโทรมาเหรอ เขาส่ายหน้าผมไม่รู้เลยเบอร์นั้นผมไม่เคยเห็น แสงแดดเริ่มอ่อนลง กลิ่นชาเย็นชืดบนโต๊ะยังลอยในอากาศ แต่บรรยากาศกลับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ฉันรู้สึกเหมือนบางสิ่งกำลังเปลี่ยนแปลง ช้าๆแต่แน่นอน ฉันเดินไปหยิบซองเงินที่ยังอยู่บนโต๊ะ น้ำหนักของมันไม่มาก แต่ตอนนี้มันกลับรู้สึกหนักกว่าเดิม เธอคิดว่าแม่ของผมเขาเริ่มพูด แต่หยุดกลางประโยคเหมือนกำลังชั่งใจบางอย่าง คิดว่าอะไรเหรอฉันถาม เสียงของฉันเบาแต่ชัด เขามองหน้าฉัน บางทีแม่อาจจะมีเหตุผลอื่นที่ให้เงินเธอ ฉันขมวดคิ้ว หมายความว่ายังไง เขาไม่ตอบ เพียงแต่เดินไปที่หน้าต่าง มองออกไปยังสวนด้านนอกที่เริ่มมีเงาเย็นของเย็นย่ำ สายลมพัดผ่านต้นลีลาวดี กลีบดอกสีขาวปลิวตกลงมาบนพื้น เหมือนภาพที่สวยแต่แฝงด้วยความเศร้า เขาพูดเบาๆก่อนหน้านี้แม่เคยพูดถึงใครบางคนผู้หญิงที่ทำให้ครอบครัวเราต้องเจ็บปวด ฉันนิ่งฟัง หัวใจเริ่มเต้นแรงอีกครั้ง แม่บอกว่าผู้หญิงคนนั้นพยายามใช้ความรักเข้ามาทำลายบ้านของเรา แม่เลยสาบานว่าจะไม่ยอมให้เรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นอีก ฉันเงียบ มือกำซองเงินแน่นโดยไม่รู้ตัว แล้วเธอคิดว่าแม่ของนายคิดว่าฉันเหมือนผู้หญิงคนนั้นเหรอ เขาหันมามองฉัน สายตาของเขาเต็มไปด้วยความกลัวที่จะพูดความจริง ผมไม่รู้เขาตอบ แต่บางทีแม่อาจจะเห็นอะไรในตัวเธอที่ทำให้เธอนึกถึงอดีต ฉันรู้สึกเหมือนอากาศในห้องหายไป ทุกเสียงรอบข้างเงียบลง เหลือเพียงเสียงในหัวของตัวเองที่ถามซ้ำๆอดีตแบบไหน เสียงโทรศัพท์ของเขาดังขึ้นทันที เขารีบรับสาย สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด แม่เหรอครับอะไรนะแม่อยู่ที่ไหน ฉันเดินเข้าไปใกล้ แต่เขายกมือห้ามเบาๆครับแม่ผมกำลังไปเดี๋ยวนี้ เขาวางโทรศัพท์ สายตาหนักแน่นแต่แฝงด้วยความกลัว แม่อยู่ที่วัดท้ายหมู่บ้านเขาพูด แม่บอกว่ามีบางอย่างที่ต้องบอกเราเดี๋ยวนี้ หัวใจฉันเต้นแรง ความสงบที่เพิ่งได้มาหายไปอีกครั้ง ฉันคว้าเสื้อคลุม แล้วเราทั้งคู่รีบออกจากบ้าน ท้องฟ้ายามเย็นเริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้มเข้ม เสียงจักจั่นดังระงมทั่วทางเดิน เมื่อเราขับรถไปตามถนนแคบๆ ลมเย็นพัดผ่านใบหน้าฉัน แต่ภายในกลับรู้สึกหนาวกว่านั้น วัดท้ายหมู่บ้านตั้งอยู่บนเนินเล็กๆ มีแสงไฟสีเหลืองอ่อนจากโคมไฟห้อยอยู่ตามทาง แม่ของเขายืนอยู่ตรงศาลาไม้ เธอสวมชุดเรียบๆสีขาว มือถือกล่องเล็กๆเอาไว้แน่น เมื่อเราเดินเข้าไปใกล้ เธอเงยหน้าขึ้น แววตาของเธอเต็มไปด้วยความเศร้าและลังเล ขอบใจที่มา เธอพูดเบาๆ ฉันมีเรื่องที่ควรจะบอกตั้งนานแล้ว ฉันกลืนน้ำลาย ทุกความเงียบเหมือนกลายเป็นเสียงตะโกนในหัว เธอเปิดกล่องในมือ ข้างในมีภาพถ่ายเก่าๆสีซีด ภาพของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่หน้าตาคล้ายฉันอย่างน่าประหลาด เธอมองหน้าฉัน นี่คือคนที่เคยทำให้ครอบครัวเราพัง เสียงหัวใจของฉันดังขึ้นอีกครั้ง แรงจนเหมือนจะฉีกความเงียบรอบตัวออกเป็นเสี่ยงๆ เธอพูดต่อ และผู้หญิงคนนั้นคือพี่สาวของเธอใช่ไหม ฉันยืนนิ่ง ลมหายใจขาดห้วงในลำคอ สมองเหมือนหยุดทำงานชั่วขณะ เสียงจักจั่นที่ดังอยู่รอบวัดกลับกลายเป็นเพียงเสียงเบาไกลๆ ภาพถ่ายในมือของเธอยังสั่นเล็กน้อย ดวงตาของแม่เขาจับจ้องมาที่ฉัน ในแววตานั้นมีทั้งความเจ็บปวดความกลัวและความจริงที่ยากจะยอมรับ ฉันค่อยๆก้าวเข้าไป มือสั่นจนแทบจะสัมผัสกล่องไม้ไม่ไหว ฉันมองภาพนั้นใกล้ขึ้น ใบหน้าผู้หญิงในรูป รอยยิ้มมุมปากเส้นผมแม้กระทั่งแววตาเหมือนฉันทุกอย่าง นี่ ฉันพูดเสียงเบา นี่คือพี่เมย์เหรอคะ แม่ของเขาพยักหน้า น้ำเสียงสั่น ใช่ เธอชื่อเมสีนะเธอ เคยทำให้ชีวิตของฉันพังทั้งหมด ฉันมองเธอไม่กระพริบ หัวใจเต้นแรงราวจะทะลุออกจากอก พี่เมย์จากไปตั้งแต่ฉันอายุสิบห้าแล้วค่ะ ฉันไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอหลังจากนั้น แม่ของเขากำมือแน่น ฉันเสียสามีเพราะเธอคนนั้น เขาเลือกเธอแทนที่จะเลือกครอบครัว น้ำเสียงนั้นไม่ใช่ความโกรธเพียงอย่างเดียว แต่มันคือเสียงของคนที่ยังแบกบาดแผลไว้ในใจมานานหลายปี ฉันรู้สึกเหมือนพื้นใต้เท้าหายไป คำพูดของเธอหนักจนแทบหายใจไม่ออก ฉันไม่รู้จริงๆค่ะ ฉันไม่เคยรู้เลยว่า เธอยกมือขึ้น ฉันรู้ว่าเธอไม่เกี่ยว แต่ในวันที่ฉันเห็นหน้าเธอครั้งแรกฉันรู้สึกเหมือนอดีตย้อนกลับมาอีกครั้ง น้ำตาเริ่มไหลลงบนแก้มของเธอ ฉันกลัวว่าจะต้องเสียลูกชายไปเหมือนที่เคยเสียสามี แฟนของฉันยืนนิ่ง สีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความตกใจและสับสน แม่ เขาเรียกเบาๆ แต่เธอยกมือห้าม อย่าเพิ่งพูดอะไรเลยลูก เธอหันกลับมามองฉันอีกครั้ง เธอรู้ไหมทำไมฉันถึงยื่นเงินให้วันนั้น ฉันกลืนน้ำลาย เพราะคุณอยากให้ฉันออกไปจากชีวิตของเขาใช่ไหมคะ เธอพยักหน้า ใช่ ตอนนั้นฉันคิดว่าเงินอาจจะป้องกันความเจ็บปวดอีกครั้งได้ แต่วันนี้ฉันรู้แล้วว่าฉันผิด สายลมพัดเบาๆผ่านศาลา กลิ่นธูปจางๆลอยมาแตะปลายจมูก ความเงียบปกคลุมจนได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองชัดเจน เธอวางกล่องลงบนโต๊ะไม้เก่า แสงจากโคมไฟสะท้อนที่พื้นทำให้ภาพถ่ายดูเหมือนยังมีชีวิต ฉันใช้เวลาหลายปีเกลียดผู้หญิงในรูปนี้ เธอกล่าว แต่ในวันนี้เมื่อฉันมองหน้าเธอ ฉันเห็นเด็กผู้หญิงที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ฉันไม่สามารถกลั้นน้ำตาได้อีก น้ำตาไหลรินลงมาอย่างช้าๆ ฉันขอโทษแทนที่เมย์ค่ะ ขอโทษที่เธอทำให้คุณต้องเจ็บ แม่ของเขาส่ายหน้า ไม่ต้องขอโทษ เธอไม่ควรต้องแบกความผิดของคนอื่น ฉันต่างหากที่ควรจะขอโทษที่ตัดสินเธอเพราะอดีตของใครอีกคน เธอก้าวเข้ามาใกล้ วางมือบนไหล่ของฉัน สัมผัสนั้นอบอุ่นและจริงใจ บางทีนี่อาจเป็นสิ่งที่กำมะลิขิตไว้ เธอกล่าว ให้ฉันได้พบเธออีกครั้ง เพื่อให้อภัยสิ่งที่ค้างคาในใจ ฉันยกมือขึ้นจับมือของเธอแน่น บางทีพี่เมย์อาจอยากให้เรื่องนี้จบลงด้วยความเข้าใจค่ะ เธอเงยหน้ามองท้องฟ้า แสงสุดท้ายของวันยังคงเรืองอยู่ที่ขอบฟ้า สีส้มกลายเป็นสีทองอ่อนๆ เธอรู้ไหม เธอกล่าว ตอนที่ฉันเห็นเธอยืนต่อหน้าฉันวันนั้น ฉันเห็นแววตาเดียวกับผู้หญิงคนนั้น แต่วันนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าแววตานั้นไม่ใช่ความหลอกลวง มันคือความจริงใจ ฉันยิ้มทั้งน้ำตา ความเย็นจากลมยามค่ำเริ่มแผ่วลง ในใจกลับรู้สึกอุ่นขึ้นทุกขณะ แต่ในวินาทีนั้นเอง เสียงโทรศัพท์ในกระเป๋าของแม่เขาดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เสียงเรียกเขาไม่เหมือนเดิม เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู แล้วสีหน้าของเธอก็เปลี่ยนไปอีกครั้ง เธอซีดลงอย่างเห็นได้ชัด นิ้วมือสั่นจนแทบถือโทรศัพท์ไม่อยู่ ฉันรีบถาม มีอะไรเหรอคะ เธอมองหน้าฉัน ริมฝีปากขยับช้าๆ น้ำเสียงแทบจะไม่ออกมา เบอร์นี้ เบอร์นี้มันคือของเขา เธอหันไปมองรูปในกล่องอีกครั้ง ของสามีฉัน และทันใดนั้นเอง เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง ชัดเจนและยาวนานกว่าเดิม ในยามค่ำที่เงียบสงัดของวัดหลังเขาลมยามค่ำพัดผ่านศาลาอีกครั้ง เสียงโทรศัพท์ยังคงดังอยู่ในมือของแม่เขา แสงจากหน้าจอส่องสะท้อนบนใบหน้าที่ซีดขาวของเธอ เธอค่อยๆกดรับสาย มือสั่นเล็กน้อย เสียงปลายสายแผ่วเบาออกมา สวัสดีครับนี่คือเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาล ทุกอย่างรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง สายตาของฉันและแฟนจับจ้องไปที่แม่ของเขา เสียงลมหายใจของเธอสั่นสะท้าน ค่ะใช่ค่ะฉันคือภรรยาของเขา คุณว่าอะไรนะคะ โทรศัพท์เกือบหลุดจากมือเธอ น้ำตาเริ่มไหลโดยไม่อาจกลั้นได้ เธอเอามือปิดปากร่างสั่นไหว ฉันรีบเข้าไปพยุงเธอ คุณแม่เกิดอะไรขึ้นคะ เธอเงยหน้าช้าช้า แววตานั้นเต็มไปด้วยทั้งความตกใจและความไม่เชื่อ เขาเขายังไม่ตาย หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบได้ยินเสียงตัวเอง หมายความว่าอย่างไรคะ แม่ของเขาสะอื้น สามีของฉันคนที่ฉันฝังไว้ในใจมานาน เขายังมีชีวิตอยู่ เขาอยู่ในโรงพยาบาลเล็กๆที่ต่างจังหวัดเขาเพิ่งติดต่อมาเมื่อไม่กี่นาทีนี้ ความเงียบปกคลุมทั่วศาลา แม้แต่เสียงจักจั่นก็หยุดร้อง แฟนของฉันก้าวเข้ามากอดแม่แน่น แม่ทุกอย่างมันผ่านไปแล้วนะครับ เธอส่ายหน้า ไม่ลูก มันยังไม่จบ เพราะถ้าเขายังมีชีวิตอยู่ ความจริงทั้งหมดก็ยังถูกปิดไว้ ฉันมองภาพครอบครัวตรงหน้า ความรู้สึกหลากหลายถาโถมเข้ามาในใจ ทั้งความสงสารความสับสนและความหมองแปลกๆที่ค่อยๆก่อตัวขึ้น แม่ของเขาหันมาหาฉัน น้ำหนึ่งถ้าเธอพร้อมฉันอยากให้เธอไปด้วยกัน ฉันพยักหน้าโดยไม่ลังเล ฉันพร้อมค่ะ แสงไฟในวัดเริ่มสลัวลง เสียงระฆังเย็นดังขึ้นช้าๆลอยไปทั่วอากาศ ราวกับกำลังส่งสัญญาณให้การเริ่มต้นใหม่เริ่มขึ้นอีกครั้ง แม่ของเขากำมือฉันไว้แน่น บางทีโชคชะตาอาจไม่ได้พาเราให้พบกันเพราะความเกลียด แต่มันอาจพาเรามาเพื่อเยียวยาสิ่งที่เคยแตกสลาย ฉันยิ้มทั้งน้ำตา แฟนของฉันมองเราทั้งคู่ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ในคืนนั้นที่วัดเล็กๆกลางหมู่บ้าน เสียงระฆังยังคงดังก้อง และในหัวใจของเราทั้งสามคน อดีตที่เจ็บปวดเริ่มคลี่คลายเป็นแสงบางๆของการให้อภัย ไม่มีใครพูดอะไรอีก เรามองท้องฟ้าที่มีดาวพร่างพราย และในความเงียบสงบของค่ำคืนนั้น เรื่องราวของความเกลียดความรักและการให้อภัย ได้เดินทางมาถึงบทสุดท้ายอย่างงดงามที่สุด